คุณตกหลุมรักผู้หญิงคนอื่น และเมียคุณก็มาขวางทางรัก คุณเลยทำทุกอย่างเพื่อฆ่าเธอ
ไม่คุณตำรวจมันจะเป็นไปไม่ได้ คนพวกนี้อยากจะวางกับดักโรฮาน โรฮานของฉันจะฆ่าคาจารีทำไม เขายังรักคาจารีมากนะคะ
ผมไม่ใช่คนพูดไร้สาระ เรามีหลักฐาน และมันชี้ตัวว่า ลูกชายคุณรักกับชีล่า คุณนายสุริยาวันชี ผมพูดถูกไหมล่ะ
ลูกชายฉันจะไปรักกับพวกชั้นต่ำทำไมกันล่ะ ที่จริงแล้วแม่นั่นต่างหากที่มาตามลูกชายฉัน
ระวังปากหน่อยป้าวันดานะ
เงียบเลยนะราชนี่ฉันบอกว่าระวังปากเอาไว้เลยแกนั่นแหละที่เป็นคนชั้นต่ำแล้วลูกของแกก็ด้วยหัดสั่งสอนเขาบ้างสิ ไม่ใช่สอนแต่ทำตัวชั่วๆนะ แกสอนให้เขาหลอกคนอื่น แกสอนให้ลูกไปขืนใจผู้หญิงแล้วทำร้ายผู้หญิง แกเนี่ยมันเป็นคนแบบไหนกัน ฉันขอเตือนนะอย่ามาปากดีใส่ลูกสาวฉันไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นหรอไม่งั้น ไม่งั้นอะไรล่ะ เธอจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ เหมือนกับที่ลูกสาวของเธอได้ฆ่าคาจารีไปแล้วสินะใช่ไหม อยากจะวางกับดักลูกชายฉัน โกหกเป็นว่าเล่นอยู่ในสันดานของเธอเนี่ยก็ได้ก็ได้ แกจะว่าฉันโกหกเป็นสันดานแล้วแกเป็นคนดีมากเลยสินะ แกคงลืมไปแล้วว่าแกกับลูกสะใภ้ของแกน่ะรวมหัวกันหลอกลูกสาวของฉัน แกอยากให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับโรฮานนี่ จัดงานที่บ้านเรายังรู้หรอแกกล้าพูดว่าฉันโกหกแกเหรอนางชั่ว แกมันโกหก ฉันขอตบแกเรียกสติหน่อยก็แล้วกันนะคราวนี้ปากนะหุบปาก
ระวังแม่ แม่
หุบปากเดี๋ยวนี้ ถ้าแกกล้าพูดไร้สาระถึงชีล่าอีกแล้วก็นะ
แม่ไม่เอานะ แม่ แม่ขอละอย่าทะเลาะกันเลยนะ พอก่อนนะคะ
ฉันจะ
แม่
พอแล้วนะ
วิคราน
แม่
วางตัวดีๆหน่อย ต่อหน้าตำรวจอย่าทำขายหน้าแบบนี้สิ
เข้าไปเถอะ
เข้าไปกันเถอะค่ะแม่
คุณมีครอบครัวที่ดีนะคุณสุริยวันชี แต่ทำไมทุกมุมบ้านถึงมีแต่ความลับ มันเหมือนกับว่าทุกๆคนล้วนมีแรงจูงใจ ให้ฆ่าคาจารี และการสืบสวนของเราก็เจอหลักฐานใหม่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ ไม่ว่าคนร้ายฉลาดแค่ไหน มันก็ต้องโดนเปิดโปง
วันดานามันคิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ ถ้ามันกล้าพูดไม่ดีใส่ชีล่าอีกฉันจะข่วนหน้ามันเลย ฉันนี่แหละที่ร้ายที่สุด ฉันนี่แหละ
แม่ใจเย็นก่อน
ตอนแรกอยากจะให้ลูกสาวฉันไปเป็นสะใภ้
แม่ใจเย็นก่อนสิคะ แม่ต้องใจเย็นนะ
จะให้ใจเย็นทำไมกัน ถ้านางนั่นมายุ่งกับชีล่าอีก ฉันนี่แหละจะฆ่ามันเอง มันลืมไปแล้วหรือไงว่าคาจารีทำชั่วอะไรเอาไว้บ้าง ฉันจะไม่ยอมเงียบหรอกนะ
ฟังก่อนนะคะแม่ ป้าวดานาทำแบบนั้นเพื่อจะเบนความสนใจของตำรวจ อย่าพูดอะไรไม่ดีออกมานะคะแม่ ตำรวจฟังเราอยู่นะ
แม่เนี่ยไม่กลัวตำรวจ ไม่กลัวใครทั้งนั้น พระเจ้าลงโทษนางคาจารีให้มันตาย แล้วมันก็สมควรตายแล้วนี่แล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีล่าบ้างนะฮะ
ใช่แม่ หนูรู้ค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คาจารีอาจจะโดนลงโทษไปแล้วก็ได้
ทั้งสองคนพูดเสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้ว ตำรวจยังสืบสวนไม่เสร็จนะ
ไปกันเถอะค่ะแม่
คืนนั้นใครบ้างที่ใส่เครื่องประดับเพชร กำไลเพชร สร้อยเพชร หรือว่าแหวนเพชร
คุณตำรวจคะ ในวันพิธีอดอาหารให้สามี สามีฉันให้แหวนเพชรเป็นของขวัญค่ะ
ขอผมดูแหวนนั่น
ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาให้ดู แหวน แหวนมันหายไปได้ยังไง มันอยู่ตรงนี้นี่นะฉันจำได้ดีเลยนี่ หรือว่าจะเป็นคนร้าย ที่ฆ่าคาจารีด้วยแหวนของเรา
นี่สริตาทำไมถึงนานขนาดนี้ล่ะตำรวจเริ่มไม่พอใจแล้วนะ ตอนนี้แหวนอยู่ไหน
ฉันหาแหวนไม่เจอ
อะไรนะแหวนไม่อยู่เหรอ
คุณตำรวจคะ วิคราน ฉันหาแหวนไม่เจอค่ะ
รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา ถ้าคุณหาแหวนไม่เจอ มีโอกาสมากที่คุณจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
คุณตำรวจครับ การวางของไม่เป็นที่เป็นทางในบ้านเป็นเรื่องปกติมากมันสามารถเกิดขึ้นได้ และเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันเมียผมนิบยาทิ้งสร้อยแต่งงานของเธอไว้ในห้องน้ำตอนนั้นก็วุ่นวายกันใหญ่ทั้งบ้านเลย หลังจากนั้นก็รู้อีกทีว่ามันตกลงไปในซิงค์น้ำ ผมว่าสริตาเนี่ยอาจจะวางไว้ที่ไหนก็ได้แล้วก็ลืม
ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับทำงานของผมนะ การเบนความสนใจตำรวจผิดกฎหมาย คุณสุริยาวันชี ใครให้แหวนกับคุณ
สามีฉันให้ฉันไว้ ในวันเทศกาลที่ผ่านมา
เทศกาลอดอาหารเหรอ คุณเอามันวางไว้ที่ไหน
ฉันวางเอาไว้ในตู้นะคะ แต่ว่าฉันลืมล็อกตู้แล้วมันก็หายไปแล้วด้วย
สามีให้แหวนแพงๆกับคุณ คุณเก็บไว้ในตู้แต่ว่าดันลืมล็อกเนี่ยนะ
ฉันผิดเองล่ะค่ะคุณตำรวจ ที่บ้านมีงานพิธีให้จัดมากมายฉันก็เลยลืมนะคะ ฉันผิดเองที่ฉันเป็นคนไม่รอบคอบ
แล้วครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นแหวนล่ะครับ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีค่ะ ฉันไปเอาของที่ห้องแต่ว่าตอนที่ฉันมองไปที่แหวนหน้าตาของแหวนมัน ก็ไม่เหมือนกับที่แหวนที่วิครานให้ฉันเลยนะคะคุณตำรวจ มันไม่เหมือนจริงๆค่ะ ฉันรู้สึกว่า ต้องมีคนสลับมันอย่างแน่นอน
คุณจะบอกว่าแหวนที่สามีให้แล้วคุณเก็บไว้ในตู้มีคนขโมยมาแล้วก็สลับอย่างนั้นเหรอครับ จะพูดอย่างนั้นแหละ มันน่าทึ่งนะ คุณเสียของขวัญราคาแพงแต่ว่ากลับไม่สนใจ คุณราชว่ายังไงบ้างคุณจะว่ายังไง คุณบอกว่าเมียคุณทำสร้อยแต่งงานหายแล้วก็หาวุ่นวายทั้งบ้านใช่ไหมล่ะ แต่คุณ ทำแหวนเพชรหายแต่กลับไม่ใส่ใจไม่บอกใคร
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนสิ
แม่ฮะ นี่แหวนของแม่ฮะมันอยู่ในห้อง
ขอบคุณนะอาบี อาบีจ๊ะเอาแบบนี้ก่อนนะไปที่ห้องก่อนได้ไหมโอเคไหม
ไม่ฮะแม่ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่อาบีเข้าไปข้างในก่อนการ์ตูนเรื่องโปรดของลูกนะมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไปสิจ๊ะแม่น่ะจะตามไปในอีก10 นาทีนะได้ไหม
ไม่ฮะแม่ผมจะอยู่กับแม่
ไปเถอะจ้ะอาบี
อาบีมาเถอะมาดูการ์ตูนกันนะมาเถอะมา
นี่คือแหวนวงนั้น เพชรมันก็ไม่ได้หายไป ดูปกติ คุณสุริยวันชี ช่วยดูหน่อย มันใช่แหวนวงเดียวกับที่คุณให้ภรรยาไว้หรือเปล่า คำตอบคุณสำคัญมากไม่ใช่วงเดียวกัน
นายทำอะไรวิคาร นายปิดบังความจริงทำไม
ฉันพูดความจริงราช ฉันจะไม่โกหกเหมือนคนอื่น เอามันไปตรวจสอบเข้าใจนะ คุณสุริยาวาชีมั่นใจนะว่าเป็นคนละวง กับที่คุณให้เมียของคุณ
คุณตำรวจคะ สามีฉันไม่ได้โกหกหรอกค่ะ ถ้าเขาบอกว่ามันเป็นคนละวงก็แสดงว่าคนละวงกันจริงๆนั่นแหละค่ะ เขาไม่มีทางโกหกอย่างแน่นอน
ท่านครับ แหวนไม่ได้ทำมาจากทองแท้ แล้วเพชรก็ไม่ใช่เพชรแท้ด้วยครับ
ฉันก็ว่าแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
คุณจะบอกว่ามีคนขโมยแหวนเพชรคุณแล้วก็แหวนปลอมมาสลับอย่างนั้นใช่ไหม
คุณตำรวจ สริตาอาจจะกำลังโกหกก็ได้นะคะ เธออาจจะเอาเพชรปลอมไปเปลี่ยน เธออาจจะคิดว่าวิครานอาจจะโกหกเพื่อช่วยเธอ แต่ไม่แน่นะคะ เธออาจจะลืมไปว่าวิครานไม่โกหกใคร
คุณตำรวจครับผมรู้จักสลิตาดี สลิตาไม่เคยโกหก ป้าวันดานาพูดทุกอย่างเพื่อจะช่วยโรหาน
คุณราช บอกแล้วผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งในการทำงานของผม เข้าใจด้วย
คุณตำรวจคะ สาริตากับชีล่ารวมหัวกัน เพื่อที่จะให้ชีล่าได้แต่งงานกับโรฮาน สาริตาก็เลยฆ่าลูกสะใภ้ของฉัน สาริตาอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ฆ่าคาจารีด้วยก็เพราะว่า สาริตากับชีล่าร่วมมือกันทำทุกอย่างมาตลอด นี่พูดจาไร้สาระอะไรเนี่ย ไปถามลูกชายตัวเองนู่นว่าฆ่าคาจารีได้ยังไงกันฮะเป็นบ้าอะไรถึงต้องมาหมกมุ่นกับสาริตาขนาดนี้พอแล้วกำลา เลิกแสดงละครได้แล้ว
พอแล้ว พอได้แล้วป้าวันดานะ ป้าน่ะรู้ดี ว่าสาริตาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลิกกล่าวหาคนอื่นสักทีเถอะนะ
ขอละดิบอย่า นี่ไม่ใช่ละคร ที่เธอจะมายุ่งได้นะ คุณตำรวจคะ อย่าไปเชื่อคนพวกนี้นะคะ ทั้งตระกูลจากโกเทียมันเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันทั้งนั้นเลยค่ะ ใช่ใช่เราเป็นพวกโกหกเธอมาเป็นคนดีไม่เคยโกหก เดี๋ยวก็มายุ่งกับชีล่าตอนนี้ก็หันมา เล็งเป้าเป็นสาริตาอย่างนั้นเหรอสาริตาดูเป็นฆาตกรได้ยังไงฮะกำลาฉันขอเลย ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรมันไม่สำคัญหรอกนะ ตำรวจอยู่ตรงนี้ ความจริงก็คือ คาจารีถูกฆ่าด้วยแหวนของสาริตา
นักฆ่าน่ะฉลาดมากมันรู้ว่านี่ไม่ใช่งานง่ายที่จะฆ่าคน ช่างเถอะ ผมมีคนคนหนึ่ง และการให้การของคนคนนี้จะบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย
คุณวิคราสุริยาวันชี ฉันรู้ว่าเธอเข้าข้างความจริงมาโดยตลอด แต่ทำไมตอนนี้เธอถึงดูไม่สบายใจเลยล่ะ หวังว่าเธอจะไม่มองว่าฉันเป็นฆาตกรจริงๆหรอกนะ
วันนั้นใครทำพุดดิ้ง
ผมทำเองครับ
มั่นใจนะ
ใช่ครับ
ได้งั้นบอก ตอนคุณไม่อยู่นะมีใครเข้าครัวบ้าง
ที่จริงแล้ว
ฟังนะไม่ต้องกลัว พูดความจริงมา ใครมาเอาพุดดิ้ง เพราะว่าคนที่เข้าใกล้พุดดิ้งที่สุดน่าจะเป็นคนใส่แหวนลงไป บอกมา ผู้หญิงหรือผู้ชาย มาเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ไม่ สาริตาจะทำอะไรต่ำๆขนาดฆ่าคนเหรอ เราจะเชื่ออะไรดี เราจะเชื่อหัวใจ หรือว่าเชื่อหลักฐาน เราจะเชื่ออะไรดี
มันสำคัญกับฉันมากนะ ที่ฉันจะต้อง รู้ความจริงจากปากของเธอให้ได้ เธอเชื่อจริงๆอย่างนั้นเหรอ ว่าฉันเป็นคนฆ่าคาจารีน่ะ บอกมาคุณวิคราสุริยาวันชี ทำไมถึงเงียบล่ะ มีคนกำลังกล่าวหาฉันแล้วเธอไม่สนใจเหรอ ฉันแค่อยากจะรู้นะว่าเธอน่ะคิดยังไง ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
อะไรคือความจริง หรือความลวง ฉันไม่รู้หรอกนะ
เธอหมายความว่ายังไง มองฉันสิ มองเข้ามาในดวงตาของฉัน พูดมาสิว่าฉันฆ่าคาจารีน่ะ พูดมาสิคุณวิคราสุริยาวันชีคุณพูดมา
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจ ไม่ใช่ฉัน
ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะ เธอคิดว่าฉันฆ่าคาจารีได้ยังไง ฉันไม่ได้ฆ่าคาจารีนะ ฉันพูดความจริงนะวิคราน ฉันไม่ได้ฆ่าคาจารี